สวัสดีครับผมเราขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับอยู่กับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer ในการฝึกพากย์ฟุตบอลผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ไฟว์ นะครับมารับชมแมตช์ก่อนจริงในเกมศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับที่แสตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็จะเป็นทางด้านของเชลซีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับขอบคุณเพื่อนที่แนะนำแมตช์นี้มาแล้วก็รอชมกันด้วยครับขออภัยเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปให้สาเหตุก็แจ้งไว้ในชุมชนของทาง channel แล้วนะครับผมก็อย่างไรมาชมเกมนี้กันครับว่าการสู้กันในค่ำคืนวันนี้จะเป็นอย่างไรระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับ สรุปตารางคะแนนครับตอนนี้เชลซีอยู่อันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสามสิบนัดเก็บได้หกสิบสองแต้มส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ห้าของตารางครับสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่ห้าสิบสี่แต้มนะครับแล้วก็พวกเขาพ่ายมาสามเกมติดด้วยว่าเกมนี้จะกลับมาได้หรือไม่สำหรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลแล้วครับผม บรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมที่แสตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้าน เชลซีกันก่อนครับประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้เกาหลังมีเซซ่าอาสปริกวยตาเดโกซินวาอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับกลางมีลูเบนลัปตาชิกเอ็งโกลกองเต้วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นมาร์กอสลองโซขวาเป็นลิสเจมแนวรุกเป็นเมสันเมาส์แล้วก็กองหน้าเป็นไคฮาเวตกับทีโบแวนเนอร์นะครับ ระบบการยืนของเชลซีครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับแต่วันนี้กุนซือโทมัสทูเคิลสำหรับทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับประตูเป็นอารอนแรมสเดลครับกองหลังมีเซดิกโซเลสเบนไวท์กาเบรียลมากันเยสนูโนตาวาเรสแดนกลางมีกาดิชาก้าอาเบอร์ซาบิโลกองกาครับสามรุกเอมิลสมิธโลมาตินโอเดกาดบุกโยซาก้าและกองหน้าเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ไม่แน่ใจว่าทางด้านลากาเซตจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่ต้องดูครับกับ ทางด้านปัญหาที่อาร์เซนอลกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้ อ่าครับเกมกำลังจะเริ่มครับที่แสตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ดูว่าศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์จะจบลงอย่างไรใน เก้าสิบ นาทีครับอาร์เซนอลต้องการสามแต้มล้ำค่ามากๆนะครับในการที่จะขยับ เข้าไป จี้สเปอร์ทีมอันดับที่สี่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แมนยูที่ไล่มาก็ไปพ่ายต่อลิเวอร์พูลก่อนครับทำให้พวกเขามีโอกาสลุ้นที่จะขยับไปบี้ตามสเปอร์ครับอ่าครับดูที่เกมเริ่มอาร์เซนอลได้เริ่มก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายเรามีโอกาสได้จี้เข้ามาก่อนมาร์ติเนลลี่ เลือกมาด้านข้างให้กับสมิธโลโยกหนีมาทางซ้ายแล้วเลือกขึ้นมาที่มาร์ติเนลลี่ครับในเขตโทษแล้วไหลกลับมาแล้วได้ซัดโอ้โห จอจอตรงนั้นติดบล็อกครับโอ้โหเป็นเดียโกซินวาครับลูกยิงของโอเดกาด โอ้นี่ครับได้แปรด้วยซ้ายแต่ว่าวิถีบอลถ้าผ่านเดียโกซินวาไปก็น่าจะเจอกับเอโดเมดี้ในด่านสุดท้ายนะครับได้ลุ้นจากเตะบอลกับอาร์เซนอล ซาก้าเปิดโด่งๆมาแล้วกองเต้เทคตัวขึ้นมง บอมาแล้วมาเตเนลี่เก็บได้ไหลมาสปิโลให้ไอที่โอเดกาดโอเดกาดคืนซาก้าซาก้ามาโอเดกาดแล้วซัดหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหทีมเยือนนำเร็วตั้งแต่ห้านาทีเศษๆเลยครับโอ้โหดูครับอาร์เซนอล มาดีเลยนะครับความมุ่งมั่นชัดเจนว่าต้องการจะคว้าสามแต้มให้ได้ในแมตช์นี้เพื่อตามไล่บีสเปอร์นะครับอาร์เซนอล โอ้ดูครับไหลกันมาแล้วระยะมีช่องตรงนั้นครับเตโกซินวาเนี่ยยืนห่างโอเดกาดไปครับที่ขยับถอยลดลงมาแล้วดูยิงครับ เข้ามุมไปอย่างสวยงามครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีมเยือนออกนำเจ้าบ้านเชลซีแล้วครับ อาจจะเป็นประตูที่ช่วยเรียกความมั่นใจของทีมกลับมานะครับอาร์เซนอลแต่ว่าเกมก็เพิ่งเริ่มนะครับเชลซีก็ยังมีเวลาอีกมากที่จะ ตามตีเสมออาร์เซนอล
Goal for Arsenal,
อาครับเชล ซี
number eight, Martin Odegaard.
ต้องมา เริ่มเพียงแค่หกทีแล้วก็ได้ตามทีมเยือนเลยนะครับ บอลของเชลซีเตโกซินวา ให้ที่ลอฟตัสชิก ช่วงตรงกลางกับเมสันเมาส์แล้วกองเต้ขยับมาแล้วทางซ้ายครับมีอลอนโซ เจออยู่สองด่านรับให้มาที่กองเต้ทางซ้ายกองเต้เปิดยังไม่ได้ครับคืนอลอนโซอลอนโซจังหวะยกหนีมาสวยแล้วกองเต้พลิกยังไม่ได้เจอขวางอยู่อลอนโซมาสุดเส้นสุดท้ายก็ทำบอลออกไปก็พยายามจะฝ่าด่านเบรกแต่ว่ามีอยู่ถึงสามตัวเล่นที่บีบเข้าไปกดดันอลอนโซครับ เตะจากเขตประตูของอาร์เซนอลครับโดยอารอนแรมสเดล แรมสเดล เปิดมาตรงกลางแล้วซาบิโดก้ามงคืนกับชาก้าให้กับตาเวเลส ชาก้า ไหลยาวมาเตลี่แล้วเบิร์นชิงกลับมาที่ซาก้ามีลูดิเกอร์ครับขวางไว้ บอลของเชลซี เวเนอร์ เล่นกับลอนโซให้กองเต้เมสันเมาส์คืนกองเต้อ่าครับชิงหนึ่งจังหวะออกสายมาสวยที่แวเนอร์อ่ะครับที่มาแวเนอร์เลือกกลับมาที่ลอนโซคืนแวเนอร์แล้วห้าวบัตโตซัดโอ้ติดเซฟของแรมสเดลครับโอ้ยังยังติดเสมอไม่ได้เชลซีโอกาสทำกันสวยเลยครับจังหวะเดียวแล้วมาจบที่ฮาวเวิร์ดครับแต่ว่าแรมสเดลโอ้โหจ่ายเร่งไม่ดีครับเสียว่ากับลิสเจมแล้วเปิดช่องมาต่อที่ฮาเวิร์ด ล็อกแต่งบอลเล่น กับลิสเจม
It's a message from Jay Cheatham.
ดูหนึ่ง
Happy birthday, Jay,
จังหวะแล้ว ลีสเจมกลับมาที่
from all of your friends, including Mike,
ฮาเวิร์ดแล้วเปิดมาได้ซัดโอ้โห
Charlie, Ryan.
รับตัดทีครับมายังติดเซฟของแรมสเดลอยู่ โอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับโอ้สถานการณ์กลายเป็นว่าอาร์เซนอลนำเร็วก็จริงแต่ว่ากลายเป็นเหมือนจะไปเร่งให้เชลซีเดินเกมจะ เร่งเครื่องตีเสมอให้ได้เร็วที่สุดแล้วครับ โอ้โหสองเซฟสำคัญก่อนหน้านี้ครับช็อตของอารอนแรมสเดลครับช่วยอาร์เซนอลยังไม่โดนเชลซีตีเสมอแล้วครับ อ่ากับแรมสเดล เปิดโด่งๆมาไหลด้วยครับแล้วโอ้โหมาติเนลลี่ยังบังแล้วเอาบอลมาเก็บไว้ได้จ่ายดีส่วนเสียหาไปหาครับดูจังหวะเติมของลอฟตาชิกลอฟตาชิกต้องรอเมสันเมาส์เมสันเมาส์ พาฉีกบนขวาก่อนไหลคืนที่ลอฟตาชิกลอฟตาชิกบังบังให้เมสันเมาส์ติดซาก้าที่อ่านรอดักอยู่นะครับ โอเดกาดออกซ้ายโอ้โหน้ำหนักได้ถึงสมิโลกลับมาที่มาติเนลลี่แล้วคืนซาก้าอาร์เซนอลก็จะขอแลกเหมือนกันแล้วหลุดมาของโอเดการ์ดแล้วซัดโอ้โหไกลๆตรงนั้นครับว่าประตูสองยังไม่มาครับโอ้ติดเซฟของเอดวาร์เมนดี้ต้องชมว่าคือฝั่งหลุดแล้วรีบออกมาครับเมนดี้โอ้โหต้องเลือกยิงครับ โอ้ไปเล่นท่ายากไปหน่อยครับโอเดการ์ด โอ้จงหลุดมาเกือบจะห่างเชลซีเป็น สองศูนย์ แต่ทำไม่ได้ครับ นาทีที่สิบห้าได้ เตะมุม ฝั่งของอาร์เซนอล ที่ซาก้า จะเปิดไปลุ้นแล้วครับ ซาก้าเปิดโค้งๆมาแล้วสะบัดโอ้โหชัมบี้โลกองก้าครับโอ้ข้ามคานอย่างน่าเสียดายครับ จะหม่งให้มันย้อยแต่ว่าไปเสาไกลครับดูบอลครับจังหวะวิธีที่ย้อยมาก็ข้าม คานบนไปแล้วครับ ครับจะเก็บประตูของเชลซีก็ถือว่าซ้อมวันนี้มาดีนะครับมีโอกาสได้เปิดเกมแรกใส่เชลซีแล้วก็โอกาสลุ้นจบสกอร์ครับแต่ว่ายังนำอยู่หนึ่งประตูเมสันเมาส์ ออกซ้ายใหม่อลอนโซ่คืนแวร์เนอร์ไปแล้วครับกองเต้มาเชื่อมกลับมาโอกาสข้ามไปแล้วให้ที่แวร์เนอร์ครับโอ้โห โอ้โหติดเซฟของแรมสเดลอีกครั้งหนึ่งยังยังตีเสมอไม่ได้ครับเชลซีโอ้ทำกันสวยครับ เขาจะมาเล่นเท้าต่อเท้าแม่นยำมากนะครับของเชลซี โอ้ร้ายจริงครับไฮแวต เรามาดู จังหวะที่จะเป็นลูกเตะมุมของเชลซีเอาเล่นสั้นกับกองเต้อามาลาจีตักเข้ามาให้กับอลอนโซ่เข้ามือของแรมสเดลก่อนเลยครับ เปิดมาอาร์ติเลียชงให้กับโอริกาดมาที่สมิธโล อาร์ติเนลลี่ออกมาแล้วสมิธโลนี่ขยับไปข้างหน้าเจอกลางที่โอริกาดโอริกาดของซ้ายโอ้โห เรียดไม่เรียดแต่ว่าเบาไปครับ ล้มตัวตะปบไปได้ครับฝั่งของเอเดอร์เมนดี้ กองเต้ ที่เมสันเมาส์หาครับพาแวตดูครับเปล่งที่แวนเนอร์ได้บอลนี่ให้ง่ายๆให้แวตแล้วเพื่อนเล่นสบายครับโรโซ ไหลต่อให้กับแวนเนอร์เหลี่ยมดีกว่าแล้วไปเลือกที่ฮาวแวตโอ้โหติดบล็อกของกาเบรียลมากันเยสแล้วโอ้โหแรมเซลโอ้แล้วก็ ไปชนกันเอ้ามีเหลืองย้อนมาที่เอ็งโลกองเต้ครับ โอ้เดี๋ยวต้องต้องย้อนไปดูว่ากองเต้ มีจังหวะเข้าท่ากัน โอ้โห เล่นหนักเลยครับกองเต้ใส่ด้านหลังของเอมิลสมิธโร โอ้ยังโชคดีที่โดนเหลืองอยู่นะครับกองเต้ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับจังหวะเข้า เสียบสกัดของกองเต้ครับเชลซีเร่งใหม่นะครับแวร์เนอร์มาที่เมสันเมาส์ออกที่ลิสเจม เจมส์ไปไม่ได้คืนอาร์ซิลิโกต้ากลับไปที่ลอตเตอร์ชิกลอตชิก ให้กองเต้ เล็งหาช่องเลือกซ้ายอลอนโซขึ้นมาสูงแล้วครับโอกาสดีครั้งหนึ่งของอลอนโซมาสุดเส้นแล้วหักกลับเข้ามาแล้วโอ้โหเล็งที่เมสันเมาส์ครับยังติดเบนไว้อยู่ โอ้ตัวนี้กลายเป็นเชลซีครับปลดใส่จะตีเสมอให้ได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกเมสันเมาส์เลือกช่องอาเบดมาแล้วลิสเจมหลุดมาทางขวาลิสเจมเปิดมาแล้วซัดโอ้โหตีเสมอได้ครับชาร์จของทิโบแวนเนอร์ โอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับ โอ้เชลซีพยายามอยู่นานแล้วก็มาตีเสมอได้ครับจากช่วงท้ายของครึ่งแรก โอ้ดูลิสเจมเปิดมานี่มันทะลุช่องมาหมดเลยนะครับแล้วเข้าจุดชาร์จของแวนเนอร์พอดีพอดีครับ ยกมือขอแล้วด้วยนี่ครับโอ้โหชมคนจ่ายครับ รอ ให้มีช่องจังหวะที่พอดิบพอดีครับแล้วจบด้วยการตีเสมอได้จากทิโบแวนเนอร์ เอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับ ช่วงท้ายครึ่งแรก โอ้อาร์เซนอลนำเร็วก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นครับสถานการณ์กลายเป็นว่าเชลซีคุมเกมได้แล้วก็มาถูกเชลซีตีเสมอนะครับ เชลซีดักได้อาสปริโกต้าทดครึ่งแรกสามนาที มาใหม่ครับแวร์เนอร์ออกมาทางขวาที่ลิสเจมได้เร่งขึ้นมาดูว่าจะเปิดไปแม่นอีกได้หรือไม่ลิสเจมกลับมาลอตเตอร์ชีขอเปิดไปหลุนในช่วงท้ายได้โขกนะโอ้โหโอ้มาจากไคแวต นี่ก็ทำประตูจากลูกโหม่งได้เก่งแล้วครับฮาแวตแล้วดูแล้วชิกเล็งแล้วเปิดมาเทคขึ้นโหม่งเน้นๆแล้วที่ทิศทางแต่ว่าแรมส์เดลครับโอ้โห โอ้แขนซ้ายช่วยอาร์เซนอลไว้ได้ นี่สถานการณ์เปลี่ยนเลยครับพอโดนตีเสมอครับ เปิดเตะมุมมาแล้วก็เป็น ตาวาเลสมงออกมาอาร์ซิลเกต้าแต่ตักเอาไปใหม่ครับเมสันเมาส์ลอตเตอร์ชีกให้กับเมสันเมาส์ ทางดีลอตเตอร์ชีกแล้ว <laughs> ไปเจอสกัดแล้วก็จบเกมครึ่งแรกเลยครับที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นเชลซีครับเสมอกับ ทางด้านอาร์เซนอลอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับจะกลับมา รับชมกันต่อคู่นี้ในอีกสี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังว่าจะกลับมาสู้กันได้สนุกเหมือนครึ่งแรกหรือไม่นะครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันครับ หาครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นเชลซีนายเริ่มก่อนบ้างเอ่อมาดูครับกับอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือ อาลองโซขึ้นทางซ้ายอยู่นะครับเกมของเชลซีตั้งใจวันนี้จะมาเจาะเซดิกโซเลสเลยครับ ของเต้ ไปลอฟตาชิกลิสเจมขยับเติมขึ้นมานูโน่ตาเบเลส <laughs> ต้องเจองานหนักกับการลงกับลิสเจมแล้วครับวันนี้ เอมิสวิโล เดี๋ยวต้องโอ้จ่ายเสียแบบนี้แล้วดูฮาแวร์ตครับมีเวลาซัดไกลเลยครับโอ้โห ว้า เกือบจะแซงเป็น สองหนึ่ง นะครับเชลซีดูโอ้ระยะนี้ครับไม่มีใครประกบรับยิงไม่ไม่ห่างตัวของเรมเซลมากแต่ว่าน้ำหนักความแรงนี่โอ้โหอัดเต็มที่ครับฮาแวร์ต เอาละครับมาดู เตะมุมของเชลซี เมสันเมาเปิดโด่งๆมาแล้วเป็นชาก้ามงสันมาก็ทางลูดิเกอร์ขอซัดอีกครั้งหนึ่งครับรอบมาเข้าทางของทิโบแวนเนอร์เจ้าตัวเลือกมารับยิงติดครับโอ้โหเดี๋ยวมาที่แวนเนอร์ เอาไม่อยู่ครับอาร์เซนอลแล้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งจนได้ครับเชลซีจากทิโมแวนเนอร์ครับ โอ้โหซัดไปติดเซฟ มาเข้าทางแล้วก็จะเคลียร์ไม่ได้ก็สุดท้ายครับจบที่ทิโมแวนเนอร์ของเชลซีครับ วันนี้คือเลือกใจเย็นแล้วครับไปเลือกให้กับโอ้โหรถยิงอัดมานี่ลุกขึ้นมาครับไม่ทันแล้วครับคนที่โดนอัดไปนี่เป็นนูโน่ตาวาเรสครับช็อตแรกที่เราตะเช็คอัดเข้าไป แล้วดูครับแวนเนอร์เข้าขวาปั่นอ้อม ทางนั้นกาเบรียลมากันเยสมาแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้จนได้ครับอาร์เซนอลต้านทานไม่อยู่จริงครับหลังจากที่นำไปแล้วก็รูปเกมกันว่าเจ้าบ้านเชลซีผมก็นำบุกเข้าใส่แล้วตอนนี้พวกเขาแซงอาร์เซนอลเป็น สองหนึ่ง แล้วครับ โอ้เสียบอยนะครับจังหวะจ่ายกันไม่แม่นแล้วแวนเนอร์เลือกกับเมสันเมาท์ กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจด้วยครับทิวแวนเนอร์ ไหลให้กับลอตชิกลอตชิกเลือกแวนเนอร์ สไลด์ไม่บอลเปลี่ยนทางหากลับมาถึงชาก้า เร่งขึ้นมาครับทางซ้ายเอ่อเปิดให้กับมาร์ติเนลลี่โอ้โหเราไปอัดแต่อาร์ซิกต้า ลุกมาเล่นต่อได้ ครับบอลของเชลซี เจโกซินวากองเต้ แวนเนอร์ครับให้กับลอฟตาชิกแล้วเมสันเมาส์ ที่ลิสเจมทางขวาย้อนขึ้นกันมาลอฟตัชชีกแล้วดูเมสันเมา สุดสวยครับว่าลูกยิงของเมสันเมาแล้วเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้อาร์เซนอล โอ้ไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้สถานการณ์ของทีมเยือนครับ นำก่อนแต่ว่าดูเชลซีครับมา รัวแซงครับตอนนี้สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้สวยมากครับในของเมสันเมาส์ ดูนะครับการเคลื่อนที่ ให้มาแล้วพลิกยิงเร็วครับโอ้โห แรมเซลคืออยู่อยู่ห่างจากเส้นประตูมากนะครับ นี่ครับว่าบอลมานี่ข้ามตัวเลยครับโอ้โหไม่ถึงครับ ย้อยเข้าไปสวยงามครับลูกนี้ของเมสันเมาส์ โอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับ สถานการณ์
Goal for Chelsea.
ไปกันใหญ่เลยครับอาร์เซนอลเชลซีก็ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ มาดูว่าจะไล่ตามอย่างไรแล้วมีใบเหลืองด้วยครับของมาร์ติเนลลี่ครับจังหวะไปอัดใส่อาร์ซิเกต้า ครับซาก้าโยกเข้าซ้ายแล้วเปิดมาติดลิสเจมนี่เฉียวมงได้ก่อนหนุนไปใหม่ครับชาก้าอาร์ซอนขึ้นมาใหม่ครับสมิธโลกองก้าคลึงอยู่แล้วหาช่องมาได้จบอัดอาร์ซิเกต้าครับสมิธโล อ่าเราดูเมสันเมาส์ได้แวร์เนอร์ อ่าที่เมสันเมาส์อ่าดูฮาเวตครับฮาเวต โอ้โหดูดึงรอแล้วมาที่แวนเนอร์โอ้โหอัดมาติดแรมสเดลยังสี่หนึ่งไม่ได้โอ้ชมครับฮาเวตจ่ายมาแล้วไปเนอร์หลุดต้องเป็นบล็อกสำคัญอีกครั้งหนึ่งของแรมสเดลครับไม่ให้โดนประตูที่สี่ หาครับแวนเนอร์ออกซ้าย แวนเนอร์จะเล่นกับอลอนโซคืน เจอดักได้ครับ มาร์ติเนลลี่ เจ็ดสิบนาทีครับเชลซีนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับ ซาบิโลกองกาซาก้ามาถึงโอกาสโอ้โหบอลสำคัญของอาร์ซิเกต้า โอ้ดูครับได้ง้างแล้วโอกาส พยายาม จับแล้วยิงเร็วนะครับนี่ครับโอ้โหจังหวะแต่งบอลแล้วกระดอนมาต้องซัดเลยแต่ว่าอาร์ซิเกต้าครับ โอ้มาช่วยบล็อกไปได้เอโดเมนดี้ก็มีบ่นเพื่อนจังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้ยังมีเวลานะครับถ้าพวกเขาได้ประตูที่สองครับไล่ตามมาให้เร็วที่สุดนะครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่
Arsenal.
อากามีขยับเปลี่ยนฝั่งของ
Number thirty-five, Gabriel Martinelli,
เชลซีครับเป็น คริสเตียนพูลิซิชครับมาแทน
to be replaced by
ลิสเจมส์แล้ว ก็ทางด้านอาร์เซนอลครับเป็น
number nine, Alex Lacazette.
อเล็กซองลากาเซตครับที่จะลงมาแทนกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ อากาเตมุมเปิดโค้งมาด้านนอกอลอนโซมงออกมาแล้วแวนเนอร์จะตามตาเลสไปแย่งบอลเราไม่ได้ไอซอนยังขึ้นมาแล้วดูหาช่อง <laughs> โอ้โหติด ล็อกล่อล้ำหน้าก่อนครับโอ้อีกครั้งหนึ่งครับของโอเดกาด นี่ก็ขยับเช็คแล้วนะครับคนสุดท้ายเป็นรูดิเกอร์แต่ก็เหลื่อมไปเยอะแล้วครับมาตินโอเดกาด เขตประตูของเชลซีครับเมนดี้เล่นใกล้ๆกับ อาร์สวิเกต้า ให้มาที่พูลิซิชที่ลงแทนลิสเจมส์นะครับ อีกสิบห้านาทีครับเกมนี้ที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับเป็นเชลซีนำอยู่ สามหนึ่ง อาคาไวเนอร์อะไรมาให้ครับพูลิซิช ก็ไม่ต้องเร่งแล้วครับประตู ที่นำอยู่แล้วพวกเขาก็คุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วยเอาหูเราไปเสียบอลกับเมสันเมาส์แต่เราจะชิกมาช่วยอากบอลมาเข้าทางของรูดิเกอร์ไหลต่อให้กับฮาเวตแล้วดูมองย้อนกลับมาแหวนเนอร์โอ้โห โอ้ดู vision ของฮาเวตครับว่าเลือกพื้นที่ว่างแล้วแวนเนอร์มีจังหวะได้แต่งบอลแล้วซัดไกลครับติดเซฟของแรมเซลแล้วซาก้าขอย้อนบางทำไม่ได้ครับโอ้โหจ่ายกันไม่แม่นพอเร่งเสียบอลกับเชลซีลอฟตัสชิกมาที่ฮาเวต คืนลอฟตัสชิกแวนเนอร์ออกซ้ายใหม่ครับอลองโซอลองโซไม่ไปนะครับขอย้อนตั้งที่แวนเนอร์นอกกรอบเขตโทษเนี่ยที่เมสันเมาส์ให้ที่ฮาเวตเราได้ซัดโอ้โหบุยซิตโอ้ติดเซฟของแรมเซล โอ้โหนี่ถ้าไม่เหนือบนี่น่าจะโดนมากกว่านี้ครับวันนี้อาร์เซนอลแล้วถูกยิงเน้นๆครับคริสเตียนบุยซิต โอ้ปฏิกิริยาครับและสามประตูที่โดนก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็ไม่รู้จะป้องกันอย่างไรจริงๆนะครับแล้วก็นักเตะเชลซีก็ทำได้ยอดเยี่ยมด้วย อ่าครับมีเปลี่ยนครับพาทิวไวเนอร์ส่งทางด้านลูกากูครับลงมาแทนนาทีที่ แปดสิบสาม ครับฝั่งของเชลซี คู่นี้ก็คืนวันนี้นะครับเพื่อนๆตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโอ้เราได้โคกโอ้โหชนคานแล้วเตโกซินบาไปโอ้ยังไม่ได้ครับเคลียร์จากเส้นประตู โอ้มาลูกโหม่งเมื่อสักครู่ครับรอดพ้นการเสียประตูที่สี่ครับอาร์เซนอลแต่ว่า ยังกลับมาไม่ได้เห็นชัดเจนว่าเอาครับวิโล หาทางซ้าย เลโกซินว่าจะตามไปบังแล้วก็ต้องเปิดเข้าไปลุ้นว่าไม่แม่นแบบนี้ก็เสร็จเอดูอาร์เมนดี้แหละครับคู่นี้ค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ทางทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสองนะครับแฟนๆทั้งสองทีมก็ไปรอติดตามรับชมกันได้ ขออภัยเมื่อสักครู่แบบคอแห้งนะครับ <laughs> อ่ะก็มาดูขาของกองเต้เลือกมาถึงอลองโซอลองโซให้ลูกากูและโอ้โหไม่ยิงว่าจะให้กับเพื่อนครับลูกูหดสี่นาทีนะครับเกมนี้ไม่ทำอะไรไม่ได้อาร์เซนอลเชลซีจะเอาประตูที่สี่ให้ได้กองเต้เลือกมาลูกากู บังหนีเป็นไว้ไม่ได้นาทีสุดท้ายแล้วครับของการทดเวลา ซาก้าแล้วก็จบเกมนี้ไปครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์จำลองการแข่งขันผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ห้า จาก channel ของเราครับเป็นเชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนทั้งสองทีมด้วยนะครับผมแล้วก็รับชมและถูกใจครับแอดมินฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดติดตาม channel เก่ง พี ซี Gamer ไว้กันด้วยนะครับผมเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าจะเป็น แมตช์ใดนั้นก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผมเกมนี้ขอลาไปก่อน มี ฟุตบอลให้ดูค่ำคืนนี้คู่ใหญ่นะครับของเชลซีกับอาร์เซนอลก็ไปติดตามรับชมกันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ